ครับผมเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่เก้านะครับ เก้ามีนาหกห้าครับผมนะครับสำหรับเมื่อนี้นะครับวิทย์ภูเขียวมีกล้วยผูน้อยนะครับเด้อนะครับกล้วยผูน้อยเป็นลูกของตัวใดของฮะ มังกรขาวครับผมนะครับโอ้ยนะครับ ตะสอนครับผมนะครับเป็นกล้วยเนื้อหนังอุยุครับผมนะครับลำโตดีนะครับช่วงดีอ้างดีลึกหนาครับผมนะครับ อายุของเขานะครับตามใบตามเอกสารนะครับอยู่ประมาณแปดเดือนกว่าครับผมนะครับ เป็นลูกชายของเจ้ามังกรขาวครับผมนะครับ นะครับผู้ใดหากล้วย ผูนะครับไปคุ้มฝูงนะครับ โตยังซี่ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับเด้อนะครับ วิทย์ภูเขียวยืนยันว่ากล้วยตัวนี้เป็นกล้วยตัวดีสำหรับราคานี้ครับผมนะครับ มีใบเอกสารอยู่แต่เพิ่นหาบ่เห็นนะครับวิทย์ภูเขียวก็เลยบอกว่ากล้วยตัวนี้บ่มีใบแต่เป็นลูกของเจ้ามังกรขาวแท้ๆครับผมนะครับ ความสูงนะครับวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวจิตีประกันต่ำๆไว้ที่ร้อยยี่สิบห้าพ่อครับผมนะครับ ร้อยยี่สิบห้าพ่อโอ้ยสอนนาเขาครับผมนะครับ หน้าเขางะดีๆครับผมนะครับลูกชายเจ้ามังกรขาวครับผมนะครับ ขั้วแข้งขาดีใหญ่นะครับ ประทัดหลังดีครับผม เดี๋ยววิทย์ภูเขียวเบื้องท้ายข้างในครับผมนะครับ เบื้องท้ายเบื้องหางนะครับโอ้ยบ่ต้องห่วงครับผมเป็นกล้วยเจ้าเนื้อ รายละเอียดดีนะครับหางลึก หำนี่เสมองามงามครับผมนะครับ สอนครับผมนะครับลูกเจ้าลูกชายเจ้ามังกรขาวนะครับ วัยอยู่แปดเดือนกว่าครับผม วัยอยู่แปดเดือนกว่าบักลาหันหน้ามาทางนี้เบิ่งกันนะโอ้ยครับผมเอาละเอาละซ้ำซ้ำนี่ละได้กันแล้ว หน้าเขานี่บ่ต้องห่วงครับผมนะครับ หน้าโหนกกระบาลใหญ่นะครับข้อตันจือลือเลยนะครับ เรื่องเล็บแข้งเล็บขาบ่ต้องห่วงครับผมนะครับบ่มีตำหนินะครับเด้อนะครับมีแต่ความงามสำหรับควายตัวนี้นะครับ อ่ะเวทภูเขียวว่ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาพี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับวิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา หกหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับ เอานะครับถ้าผู้ใด เห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับอยากได้ กล้วยเอาไปคุ้มฝูงนะครับ ก็สามารถแท็กมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้าครับผมนะครับเอาหมุนจักหน้อยครับผม หมุนให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยบ้านะครับเป็นกล้วยเนื้อหนังดีนะครับเด้อนะครับ จะทราบนะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ ให้ทักเข้ามาไว้ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดราคานี้ครับผมนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับราคานี้ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับวิทย์ภูเขียวกับบ่มีอย่างไรฝากไว้เพียงตอนนี้ สวัสดีครับบ๊าย ท่าทางยืนเท่ครับผมนะครับ เท่ smart สง่าสำหรับกล้วยตัวนี้ ลูกชายเจ้ามังกรขาวครับผม ชายเจ้ามังกรขาว ตัวเหี่ยวติ